ผักชีฝรั่ง มีต้นหอม มะขามเปียกคุณนาย ข้าวคั่ว นี่ ขูดเอง อันนี้น้ำปลาร้า ปิดแบรนด์ไว้ก่อน
แบรนด์อะไรก็ไม่รู้มาบอกว่าแถวนี้เขาใช้กัน
โอ้แถวนี้เขาใช้กัน แม่ค้าละแบรนด์อะไร
แบรนด์เนมค่ะ
โอ้โหแบรนด์เนม จ้ะ
แบรนด์เนมเบอร์ใหญ่
โอเค
เก๋ๆ
นี่คือเมนูอะไรบ้างเนี่ยอยู่พริกอยู่ไม่เอาไป
โน่น
โอ้โหตำถั่ว
ตำถั่วถั่วมาจากสวนจากไร่
แต่อยากจะตำมาหม่ำแล้วนะ
ดู ไม่ได้ละ
ต้องรีบหม่ำ
ต้องรีบกินแล้วนะ เสียบเสียบ ผู้ชายพี่เป็นคนชอบกินผักเยอะ ร้านนี้ก็คือเจ๋ง
อ่ะตกป๋าอยู่ป๋าเปิดไฟสินึกว่าป๋าไม่อยู่เมื่อกี้ นี่คือ
อันนี้คือ อะไรนะ
อ๋อผักชีฝรั่ง
ใช่
ไอชอบ
ผักชีใบเลื่อน โถมมันลงไปเลยค่ะฉ่ำๆ
จ้ะ
น้ำปลา
ไหนน้ำปลาอยู่ยังไม่ออกมาเลยน้ำปลาร้า
ไม่มีเราใช้น้ำปลาร้าเราไม่เคยใส่น้ำปลาค่ะ
โอเคดูนะ
สัก 2ช้อน
โอ้ย นี่ของใครเมนูเนี้ย
เมนูนี้ของพี่บอย
ไอไม่หม่ำน้ำปลาร้าเนี่ย คันอ่ะ
เฮ้ย
มันจะคันเนี่ย
มันรู้สึกนะเอาจริง
นี่พริกอยากให้แบบกล้องมือถือได้กลิ่นพริกเหลือเกินคั่วเองตำเอง
หนึ่งช้อนพอปะ
นักเลงพออย่าเผ็ดมากเลยเดี๋ยวโดนบ่นอีก
เอาช้อนเดียวก่อน
เดี๋ยวยูละเองบ่นเองอ่ะ
แล้วก็ใส่มะนาวไปหน่อยมะนาวนี่ก็คือ ทุกอย่าง
มะนาวนี่ก็ปลูกเองที่บ้าน ลูกอย่างกาลูกปิงปอง
แค่นี้ก็ดูแบบแซ่บเนาะแซ่บปะ ข้าวครัวกิ้งกิ้ง นานๆร้านเปิดทีนะคะเพราะว่าแม่ค้าขี้เกียจ
นัวๆใส่ไปเลยโอเค
ถ้าแบบว่า ลูกค้า VIP ไม่สั่งนี้ก็ไม่เปิดร้านนะคะเผอิญว่านี่ก็คือเพื่อลูกค้า
อืม
VIP
โอเค
รอดูเลย
อยู่มันไม่เจ็บอยู่ โอ้ยตาย
ไอ้กลัวน้องเจ็บได้ไหมไอ้กลัวปลาร้ากระเด็นใส่ไอ
โอ้โห คุกอย่างนี้มันจะไปรู้สึกอะไรคะอยู่
ร้านค้าเขาทำแบบรุนแรงไอไม่ชอบไอชอบความ gentle